เมื่อสักครู่นี้ไปที่ เรียกว่าพิพิธภัณฑ์วัดม่วงมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นวัดใหญ่นครชุมนะครับวัดใหญ่นครชุมเนี่ยก็มีจุดเด่นก็คือเรื่องวิถีชาวมอญพอดีเรามาในช่วงของออกพรรษาด้วยเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันไป
ค่ะ เป็นคณะกิจกรรมตรงนี้เกิดจากอะไรโอเคค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ คือทางภูมิภาคภาคกลางนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็ได้คิดว่าในโอกาสที่จะต้องเป็นการเปิดเมืองเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดกิจกรรมทางการท่องเที่ยวนะคะประกอบกับวันนี้ไม่ทราบจะจำกันได้ไหมว่ามันคือวันหยุดภาคกลาง
ใช
นะคะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีที่นักท่องเที่ยวเองอ่ะก็อาจจะเริ่มเดินทางกันแล้วด้วย
่
ดังนั้นเนี่ยคาราวานที่เราจัดในวันนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของ BCG โมเดลเข้าใจว่าอันนี้เป็นนโยบายรัฐบาลที่ทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องเกียร์ไปในทิศทางเดียวกันก็คือการมองในเรื่องของความสัมพันธ์ของกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เน้นถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเน้นถึงเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็การที่ให้เศรษฐกิจในท้องถิ่นเนี่ยมีการหมุนเวียนดังนั้นเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการต้องคำนึงถึงการอนุรักษ์การรักษาสิ่งแวดล้อมรวมทั้งชุมชนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่ด้วย ในการจัดกิจกรรม BCG Road Trip เป็น mini road trip นะคะที่เราบอกว่าต้องเป็นมินิเนี่ยส่วนหนึ่งจะเห็นว่าเป็นรถคันเล็กๆเนาะแต่ว่ารถเหล่านี้เขาใช้พลังงานไฟฟ้าบางคันเนี่ยก็เป็นรถไฮบริด คือมีพลังงานทั้งสองแบบ ในส่วนที่เป็นน้ำมันด้วย แล้วก็ส่วนที่เป็นไฟฟ้าด้วย เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อม ทั้งนักท่องเที่ยวเอง แล้วก็ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่เราพามาในวันนี้นะคะ เขาก็จะนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการจัด road trip ที่คำนึงถึงเรื่องของ BCG เนี่ยนำไปสู่กระบวนการในการนำเสนอขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เขามีความสนใจ ก็จะพากันเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ภายใต้มาตรการ DMS TTA ซึ่งยังต้องมีความเคร่งครัดนะคะ หรือแม้แต่ในสถานประกอบการต่างๆ ที่เราไปแวะเนี่ยที่พักก็จะเป็นที่พักซึ่งได้มาตรฐานชา plus นะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องคำนึงถึง COVID Free Setting เหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้การเปิดการเดินทางท่องเที่ยวในภูมิภาคภาคกลาง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพ กรุงเทพก็ถือเป็นตลาดสำคัญที่จะเดินทางมาเนี่ยก็จะมีโอกาสในการที่จะทำให้กระตุ้นและส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ของภูมิภาคภาคกลางของประเทศไทยได้ก่อน ก็หวังว่าจะเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้จักกิจกรรมต่างๆ ในจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ จริงๆแล้วในรถทริปครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการเชื่อมโยง เส้นทางจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกันของภูมิภาคภาคกลางนะคะ คือที่เพชรบุรี ราชบุรี นครปฐมและก็สมุทรสงครามด้วย วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกของทริปนะคะ ก็เราก็จะมาแวะที่ราชบุรีก่อน สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่เราได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมในท้องถิ่นที่วัดใหญ่นครชุมแห่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงในเรื่องของ BCG ตามที่เราตั้งใจให้รถทริปครั้งนี้เนี่ยนำไปสู่ความรู้ความเข้าใจให้กับทั้งผู้ประกอบการนะคะ ที่เป็นธุรกิจท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราไปที่วัดใหญ่นครชุมไปแล้วไปดูบรรยากาศของชาวมอญเดี๋ยวเราจะมาดูนี่ฮะ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะฮะนี่วัดขนอนนะฮะชื่อดังมากเลยราชบุรีเดี๋ยวไปดูการแสดงหนังใหญ่ดีกว่านะครับ
ประจำชาติของไทยเรา นะครับเมื่อปี 2552 กัมพูชาได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ ประเทศไทยเราก็นั่งมองตาปริบๆว่าเมื่อไหร่จะขึ้นสักที นะฮะว่ายังจริงๆต้องการอนุรักษ์ศิลปะตรงนี้ไว้แต่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าวาดวัดขนอนนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของเราเราเป็นนักอนุรักษ์ การขึ้นทะเบียนเป็นหน้าที่ของศิลปะอะไรนะกระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริม ครับและแล้วหนังสือพิมพ์คมชัดลึกก็ไปลงข่าวพ่อครูหนังใหญ่สวดยับรัฐทอดทิ้ง ครับเมื่อผมตอนคดีนี้มาเมื่อปี 52 นะครับ แล้วก็เลยได้ไปจัดการเล่นหนังใหญ่ให้กับทุกคนได้ชมว่าหนังใหญ่ ที่ได้มีการอนุรักษ์กันอยู่ในบ้านของเราเนี่ยทั้ง3แห่งก็คือวัดขนอน วัดสว่างอารมณ์สิงห์บุรีวัดบ้านดอนจังหวัดระยองนะครับแล้วก็ตอนนี้วัดทับคาชัยเพชรบุรี นะครับแล้วก็การอนุรักษ์หนังใหญ่เนี่ยที่อันสืบเนื่องคือครั้งแรกก็คือกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยเป็นองค์อนุรักษ์ก่อนนะครับมีมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นฝ่ายสนองโครงการพระดำริ นะครับหนังใหญ่เป็นศิลปะประจำชาติของไทยเรานะครับแล้วก็ซบเซาลงไปไม่ได้มีคนสนใจ ก็เลยไปเป็นหนังใหญ่เป็นต้นแบบของการแสดงโขน นะครับปัจจุบันนี้โขนเป็นศิลปะประจำชาติและแล้วโขนก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแต่ตอนนี้กำลังทำทะเบียนกันอยู่กรมส่ง โดยธรรม นะครับพระมหากษัตริย์ ก็ดีนะครับก็จะมีการสร้างอย่างเช่น เมื่อตอนนี้ในหลวง60พระชันษาก็สร้างเรือพระนารายณ์ทรงสุบรรณถวาย ถือว่าเป็นมงคล เมื่อปีปลายปีที่แล้ว ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเดินทางมาเปิดงานวัดขนอน ก็แกะหนังตัวนี้จำลองตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากให้พระองค์ท่าน เป็นที่ระลึกที่ท่านมาเปิดงานเทศกาลเปิดงาน เทศกาลพิพิธภัณฑ์ไทยที่วัดขนอนนี้ ภาคกลางแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่นี่เป็นจำลองจากตัวเล็กเนี่ยขึ้นมา ให้เห็นตัวใหญ่นะครับ ตัว
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพระนครศรีอยุธยาพาคุณผู้ชมนะมาที่จังหวัดราชบุรี แล้วก็นี่ก็คือ วัดขนอนครับมาดูหนังใหญ่นะครับแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีอะไรที่มากมายที่พวกเรามาเที่ยวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้คนอยุธยานะมาเที่ยวราชบุรี และคนราชบุรีก็ไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราก็ได้นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมแล้วครับ เก็บมาฝากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ